สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการใส่ฝารองนั่งชักโครกครับ นี่ครับ ใส่ตรงนี้ครับ ง่ายๆครับไม่ยากเลย ถ้าดูตามคลิปนี้แล้วสามารถทำได้เลยครับ ขึ้นอยู่กับว่าฝาชักโครกรองนั่งมันจะมีหลายรุ่นหลายแบบ มันจะไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือน็อตของมัน ที่เราจะต้องใช้ เวลาไปซื้อเขาก็จะมีแถมมาให้เราอยู่แล้วใส่พวงครับ นี่ดูตรงใกล้ๆเลยครับท่านผู้ชม อันนี้มันมีฝาเปิดปิดออกได้นะ ทั้งสองอันเลย อันนี้คือน็อตยึด เดี๋ยวเราก่อน ยางดำตัวนี้ใส่ตัวล่าง ใส่นี่ นี่ครับ เหมือนกันสองข้างเลย เนี่ยแบบนี้ แล้วก็วางลงไป นี่ครับ วางลงไป ทำเหมือนกัน สองข้างนะครับ ง่ายๆ เหยียบลงไป นี่ครับเหยียบลงดูน็อตนี่เลยนะ นี่ครับ นี่ครับ ข้างล่างใส่แหวนก่อนแล้วก็ตามด้วยตัวเมีย เหมือนกันทั้งสองข้างเลย เหมือนกันแหวนก่อนตามด้วยตัวเมีย นี่ ที่เราจะตั้ง รูขอบชักโครกให้มันตรงกันแล้วเราก็เริ่มกันเนาะ รูขอบตรงนี้ ให้มันตรงกัน เนี่ยพอเรานั่งมันก็จะไม่เลี่ยมน้ำมันก็มันจะไม่เก็บตูดให้มันตรงกันเลย พอได้ที่ตรงกันเสร็จ เราก็ขันนี่เลยครับท่านผู้ชม แน่นอน เสร็จสับก็ กดตรงนี้ลง นี่ครับ กดตรงนี้เลย นี่เลยนะ นี่ แค่นี้เอง ก็เสร็จ รุ่นนี้รุ่นสโลว์ครับไม่ต้องกลัวเวลาเรานั่งมันติดตูดมันจะดีดตับไม่ดีดครับ รุ่นนี้สโลว์ลงครับนิ่มมากๆขอบคุณในการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับ วิธีใส่ฝารองนั่งชักโครกก็ง่ายนิดเดียวครับจบลงไปด้วยดีครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ